มิสเตอร์โดนัทค่ะ เราจะมาลองกันเลยทุกคนว่าครึ่งหนึ่งกินรีดูโคสแล้วก็กินโดนัท อีกครึ่งหนึ่งกินโดนัทไม่ต้องกินรีดูโคสแล้วเราจะมาดูคนสองกลุ่มนี้ว่าคนที่กินรีดูโคสน้ำตาลขึ้นไปเท่าไหร่ แล้วคนที่ไม่กินน้ำตาลขึ้นไปเท่าไหร่ คือเรานี่อยากจะพิสูจน์กันแบบให้มันเห็นเห็นเลยนะ เริ่ม
เริ่มเลย
ใครจะเป็นอาสาสมัครกินรีดูโคสยกมือ
หนูค่ะ
เออ
อุ้ยเดี๋ยวนะ
สิบเอ็ดสี่สิบ กินรีดูโคสแล้วก็ห้านาทีค่อยกินโดนัทรีดูโคสของเราเนี่ยจะไปเข้าไปช่วยตัดน้ำตาลในมื้ออาหารลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันดีมากอ่ะเริ่มกินรีดูโคสได้เลยค่ะ ถ้าจะกินขนาดนี้ไฟเบอร์ด้วยนี่อ่ะพิสูจน์กันไปพิสูจน์กันได้แล้ว พวกเธอเนี่ยอ้วนครั้งสุดท้ายในชีวิตได้แล้วนะเอสชงเอสชัวที่ผ่านมาก็ไม่ได้ กูเหนื่อย เวลาพาไปกินหมูกระทะบุฟเฟ่บอกให้กินได้ชัวร์ก่อนไม่เอาแม่เดี๋ยวไม่คุ้มเป็นไงล่ะ ผู้ชายมาดแมนนะคะ
มาดแมน handsome
แต่กลัวเข็มนะคะ
กลัวเข็มมาทำหน้ายังไงนะ
กลัวเข็มหมดเลย เดี๋ยวกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ไม่กินรีดูโคสและกินโดนัทแต่เดี๋ยวห้านาทีเรากินพร้อมกันและสี่สิบนาทีเราจะมาเจาะดูว่ากินกับไม่กินน้ำตาลเป็นยังไงทุกคนหนึ่งโดส คุมน้ำตาลในมื้ออาหารได้สองมื้อเจ๋งปะล่ะลดน้ำหนักลดน้ำตาลลดไขมันในเลือดน้ำหนักเกินออกกำลังกายก็ไม่ลงคุมอาหารแล้วก็ไม่ลงถ้าใครแบบว่างบประมาณไม่ถึงในการที่จะไปใช้ปากกาลดน้ำหนักในโรงพยาบาลอันนี้กลไกเดียวกันแต่ถามว่าประสิทธิภาพเท่ากับปากกาไหมเป็นไปไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเม็ดคุมได้แค่สองมื้อนึกออกปะหนึ่งโดสคุมได้สองมื้อก็เจ๋งแล้วเพราะว่าราคามันห่างกันนี่นึกออกปะ
อืม
ยังไม่ได้กินโดนัทนะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ ตัวเลขยังไม่ขึ้น
ของน้องฟางสักครู่นะคะ
สองร้อย
สองร้อยสิบเลย
สองร้อยสิบ
สิบ
มะปัง
ค่ะ
กินข้าวมาแล้วน้ำตาลเนี่ยมันเป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆเลยนะคะเลิกไม่ได้ก็แค่หาตัวช่วยเองแล้วตัวช่วยมีแล้วอะในโลกใบนี้มีตัวช่วยแล้วอะก็ยังไม่เคยผิดหวังสักครั้งที่พิสูจน์เลยนะคะเริ่มกินเริ่มกินโดนัทได้เลยใครเจาะแล้วเมื่อกี้กินโดนัทได้เลยนะคะแล้วก็สี่สิบนาทีเดี๋ยวเรามาเจาะกันใหม่
ดมยาดมเลย ขออนุญาตนะคะสิบเอ็ดห้าหนึ่งนะคะตอนที่เจาะกันอยู่นะคะ
สิบเอ็ดห้าหนึ่งค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะคุณไป ร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะนะคะ
โดนัทหนึ่งชิ้นนะคะ
กินโดนัทหนึ่งชิ้นค่ะคนละหนึ่งชิ้นนะคะอันไว้เรียบร้อยกลุ่มนี้
ใช่หนึ่งชิ้นแล้วค่ะ
ของน้องปาล์มเท่าไหร่คะ
ร้อยสามสิบร้อยสามสิบ
หนึ่งร้อยสามสิบค่ะ เริ่มกินของหวานแล้วนะคะ
การกินของหวานเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพเลยน้ำตาลมันทำให้เป็นโรค
ขณะนี้เวลา
น้ำมะปรางจากสองร้อยเท่าไหร่นะ สองร้อยสิบ
สองร้อยสิบมาดูกันนะคะว่าจะเท่าไหร่
สรุปพีคจ้าขึ้นก่อน ร้อยห้าสิบสี่
ร้อยห้าสิบสี่ ว
คิดสภาพ กินโดนัท
ใช่ค่ะ
จากน้ำตาลสองร้อยสิบลดเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่แต่กินโดนัทนั่นแปลว่าอะไรแปลว่ารีดูโคสไปตัดน้ำตาลในโดนัทออกนะคะคือหนึ่งโดสน้ำตาลในมื้ออาหารจะโดนตัดออกประมาณ
โอ้โห
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พูดเสียงดังเลยเห็นไหมเพราะว่ามั่นใจไง คนที่ไม่ได้กินรีดูโคสหน่อยอ่ะ
อ่าเทียบกันไปเลยค่ะ
นะ ขอหนึ่งคน อ่ะน้องปาล์มน้องปาล์มสตาร์ทน้ำตาลเท่าไหร่ครับ ร้อยสามสิบอาจจะดูน้องปาล์มสตาร์ทน้ำตาลร้อยสามสิบไม่ได้กินรีดูโคสแล้วกินโดนัทไปหนึ่งชิ้นดูซิว่าน้ำตาลเท่าไหร่
ร้อยสามสิบมาดูกันนะคะ
วัดกันอย่างนี้เลยเธอคือถ้าไม่กล้าพิสูจน์เราไม่กล้าพูดนะจริงๆใครก็ตามในโลกใบนี้ถ้ารักสุขภาพอยากจะตัดน้ำตาลออกจากร่างกายวันหนึ่งประมาณ
อ่า
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ กินก่อนหนึ่งหนึ่งโดสก่อนมื้ออาหาร
ง่ายๆเลยนะคะแม่เพียงวันละหนึ่งแคปซูลเท่านั้น
ใช่ ดูแลตัวเองง่ายๆแต่ยังไม่ขายอะดีประเด็นอะ จากร้อยสามสิบน้ำตาลลดหรือขึ้นหน้าหลังจากกินโดนัทนะคะ แทนแทนแท
อ่าน้องปางโชว์เลยค่ะ
น ทานให้กล้องหน่อย ร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
จากร้อยสามสิบใช่ปะ กินโดนัทแต่มะปางอ่ะจากสองร้อยสิบคือลงมาร้อยสามสิบเลยเห็นไหมมันก็ต่างกันแล้วอ่ะ
ค่ะ อืม ชัดเจนเลยค่ะแม่
ชัดเจนเลยจริงๆแล้วถ้าเกิดน้องปาล์มกินรีดูโคสเข้าไปอ่ะก็อาจจะอยู่ที่แปดสิบเก้าสิบน้องปัดกับน้องปาล์มเขาค่าน้ำตาลพอๆกันแต่น้องปัดกินรีดูโคสน้องปาล์มไม่ได้กินเดี๋ยวลองดูดิว่าของน้องปัดจะขึ้นหรือจะลง
ค่ะ
ค่าน้ำตาลนี่แบบว่าพอวัยรุ่นมันเผาผลาญได้ดีเนาะ
จริงค่ะแม่
เด็กๆเขาถึงยังแบบกิน กินอะไรได้ แต่ว่าเราไม่เรารักษาสุขภาพแต่วัยรุ่นดีกว่า
อืมลุ้นน้องปัดนะคะ
ดูซิเท่าไหร่ หลังจากกินโดนัท เก้าสิบสอง
เก้าสิบสอง
เห็นป่ะอันเนี่ยน้องปาล์มน้องปาล์มเข้ามาหน่อยเห็นไหมคะเปรียบเทียบกันอย่างเห็นได้ชัดเลยเมื่อกี้น้องปาล์มเจาะไป
ค่ะ
ค่าน้ำตาลเริ่มต้นเท่าๆกันอีกคนนึงกินรีดูโคสน้ำตาลลงมาเหลือเก้าสิบสองแต่คนนั้นอะ
ค่ะ
ลดแค่ห้าแต่คนนี้รีดูโคสมันโดนมันบล็อกน้ำตาลออกไป โอ๊ย
นี่เลยค่ะแม่
ตายละ ตายละ มันยิ้มปีเลยนะตอนนี้คือแบบยิ้มแบบปากจะฉีกถึงหูแล้วเพราะว่ามันเห็นผลจริงๆคือใครที่อยากจะลดน้ำหนักอ่ะเนี่ยเป็นการลดน้ำหนักจากต้นเหตุต้นตอเลยเพราะว่าน้ำตาลนี่แหละตัวร้าย